พบกับ YouTube ช่องพังปูเป้นะคะ วันนี้ได้มาผูกแขน ผูกแขนพี่บัวนะคะ รับขวัญช้างใหม่นะคะแม่แม่ โอ้พี่บัว ไปใส่มาลัยแล้วโอ้ขนลุกเลยนะคะ ยินดีกับควาญมอสด้วยนะคะ พี่บัวมาถึงหน้าบ้านหน้าเรือนแล้วนะคะแม่แม่ โอ้ โอ้ได้คะแนนเลยนะคะ ญาตินะคะ ญาติบ้านฝั่งพ่อฝั่งแม่นะคะมาโอ้ โอ้พี่บัว ขนลุกเลยค่ะแม่แม่ดู <laughs> หนูขนลุกนะคะหนูดีใจกับพี่บัวนะคะ ดีใจกับ ย่านะคะ ที่แบบได้ช้างนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ พี่บัวให้คำให้คุณกับครอบครัวพ่อมอสเด้อ โอ้ยค้ำให้คุณเด้อพี่บัวโอ้โหพี่บัวค้ำคูณมากนะคะแม่แม่ โอ้ได้แบ่งพันแล้ว
ให้พี่มอสได้นะคะแม่แม่ขา บัวทองน่ารักจังไม่ติลูก
โอ
แสนรู้มาก
้ เป็นช้างบ้านเราด้วยเป็นช้างบ้านเราด้วยนะคะ ไม่ได้สอนยากเลยค่ะแม่แม่โอ้ โอ้อมน้ำใหญ่มากเลยค่ะแม่แม่ อมน้ำเยอะมากเลย
เต็มรถแล้ว
ดูดู โอ้ มาพี่บัวเป่าน้ำมนต์นะคะสามสามสามครั้งหมดน้ำเลยนะคะแม่แม่ดูโอ้ อ่ะก็
แม่แม่พี่มอสได้สมใจแล้ว
เก็บเก็บโอ้ แม่แม่ ร่วมยินดีในคลิปนี้ได้นะคะขอให้พี่บัวคำคูณนะคะผูกเราจะผูกหูนะคะ ผูกงาผูกลำตัวนะคะ ร่วมแสดงความยินดีกับควาญมอสนะคะ โอ้ โอ้พี่บัวคอบ้านนะคะ ให้คำให้คูณเด้อ เอาย่าอวยพรหน่อย
มาทำมาโค่นหานายมอดเด้อลูกเอ้ยบัวบัวเอ้ยให้โชคโชคมันมามาค่ะมาโค่นยังมีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นนะลูกเอ้ยให้มันมานเด้อ
อ่า อันนี้ทีมงานแม่ครัวนะคะ อันนี้เป็นย่าของหนูนะคะ เป็นแม่ของควานหนูนะคะ อันนี้เป็นพี่สาวของย่านะคะ เป็นป้า ตายแล้วน้ำตาแม่ไม่ออกมามันง่าย ๆนะคะแม่แม่ เดี๋ยวความปลื้มปิติของลูกนะคะ ทางนี้ก็ยินร่วมยินดีทางนู้นก็ สงสารควานตาลก็สงสารนะคะ เพื่อนๆก็
มีความจำเป็น
และ
ที่ต้อง
ดีใจด้วยแล้วก็เห็นควานตาลอดร้องไห้ไม่ได้นะคะแม่แม่
ควานเก่า
อืม
มาก แบบ ควานเก่ายืนมองแล้วก็ร้องไห้
กลัวตาล <laughs>
พี่สงสาร
เอาร้องไห้กันหมดแล้วนะคะแม่แม่ ร้องไห้นะคะ สงสารสงสารควันตันก็สงสารนะคะแม่แม่ มันมีความจำเป็นเนาะแม่แม่ นี่เป็นพี่น้องกันนะคะแม่แม่
คนนี้พี่มูบอกคือสูงกว่ามูนี่
<laughs> พ่อพ่ออูดนะคะเป็น เป็นญาติกับควานมอสนะคะเป็นน้องเป็นน้องชายนะคะ อันนี้เป็นพี่น้องกันหมดเลยนะคะที่เลี้ยงกันนะคะ
โอ้หลับรวยหลับรวยเด้อบัวเอ้ย
โอ้พี่บัวเอ็กท่าโอ้โหหล่อมาก
อย่าเอิญมาบิว เล่า
โซจากแม่มีนาด้วยนะคะ
แม่มีนามอบให้ พี่บัวทองนะคะแม่ขอบคุณแม่มีนานะคะ อนุโมทนาบุญสาธุบุญกับแม่มีนาด้วยนะคะ นี่ได้โซ่เส้นใหม่ด้วยนะคะโซ่เส้นเล็ก